สัญลักษณ์สีส้มตรงนี้นะคะ เป็นการแจ้งเตือนนะคะ แรงดันลมยางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเช็คกันหน่อยดิว่า แรงดันลมยางของเราอยู่ที่เท่าไหร่ เลยค่ะเลยมา นี่นะคะล้อหน้าฝั่งซ้ายค่ะ แรงดันลมยางต่ำนะคะ ไม่ต้องตกใจไปค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถทำการเติมลมได้นะคะ สวัสดีค่ะ iAM พลอยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะจะมีการแจ้งเตือนนะคะ แรงดันลมยางต่ำเดี๋ยวพลอยค่ะจะมาแนะนำนะคะ วิธีใช้เครื่องปั๊มลมฉุกเฉินนะคะ ว่าใช้งานยังไง นี่เห็นไหม ยางอ่อนล้อหน้าฝั่งซ้ายนะคะ เมื่อกี้เหลือ 21.5 ค่ะ ตัวปั๊มลมนะคะ ปั๊มลมฉุกเฉินจะอยู่ด้านท้ายรถนะคะ อยู่ตรงนี้ เราก็หยิบออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะไป อัดลมกันนะคะ นี่ค่ะจะเป็นเครื่องปั๊มลมฉุกเฉินของเรานะคะ ข้างหน้าเครื่องนะคะ ก็จะมีบอกวิธีการใช้งานอยู่ตามนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใช้งานยังไงนะคะ อันดับแรกค่ะ เราแกะอันนี้ออกก่อน แบบนี้ นะคะ เราก็จะมีตัวนี้สายอันนี้นะคะ จะเอาไว้ชาร์จกับตัวปลั๊ก 12 โวลต์นะคะ ในรถ พอเราแกะเสร็จแล้วนะคะ เราเข้ามาที่ตัวรถนะคะ มันจะมีหัวแบบนี้เนาะเราก็เปิดตรงนี้นะคะขึ้นมา เราก็เสียบเขาเข้าไปค่ะ แบบนี้ เรียบร้อยค่ะ ด้านนี้นะคะ หมุนจุ๊บออกก่อนเนาะ เนี่ยนะคะ ระวังจุ๊บหายด้วยนะคะ วางดีๆนะ แล้วก็เสียบเข้าไป หมุนแบบนี้นะคะ ใช้สองมือ ประมาณนี้ โอเค แน่นละ แล้วเราก็มากดเปิดสวิตช์ที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแรงดันขึ้นตรงนี้ ถึง 40 แล้วนะคะ เราก็กดปิดค่ะ ปึ๊บ โอเค เห็นไหมคะ สัญลักษณ์ตรงนี้สีส้มๆหายไปละ แล้วก็นี่ค่ะ แรงดันลมยางนะคะล้อหน้าฝั่งซ้ายของเรานะคะ เมื่อสักครู่ที่เติมลมเข้าไป ขึ้นมาอยู่ที่ 39 ปอนด์นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีข้อแนะนำค่ะ ใน haval H6 นะคะ แรงดันลมยางค่ะ จะต้องไม่ควรต่ำกว่า 35 ไม่เกิน 40 นะคะ นี่คือวิธีการใช้งานนะคะของตัวปั๊มลมฉุกเฉินค่ะ ที่มีมาให้ในตัวรถของ haval ของเรานะคะ แล้วก็ในทุกรุ่นนะคะจะมีปั๊มลมฉุกเฉินให้ ถ้าลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากศึกษาหาข้อมูลในส่วนของการใช้งานนะคะ ของแบรนด์ GWM ค่ะ สามารถฝากทิ้งคำถามไว้ได้ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ